แดง หนึ่งสองสามสี่ครับผม หนึ่งสองจุดสามสี่ หน่วยสิบร้อยพัน ตามโปรแกรมที่เขียนไว้ครับผม ในโปรแกรมที่จะเขียนโปรแกรมให้ดูนะครับ ก็จะสวิตช์ เอส หนึ่ง จะต่ออยู่ที่พอร์ต พี หนึ่งจุดสี่ ครับ สวิตช์ เอส สิบ ต่อที่พอร์ต พี หนึ่งจุดห้า สวิตช์ปรับ เอส ร้อย ต่อที่พอร์ต พี หนึ่งจุดหก สวิตช์ ปรับหลัก หนึ่งพัน ต่ออยู่ที่พอร์ต พี หนึ่งจุดเจ็ด นะครับผม เมื่อนำวงจรไปประกอบ โรงงานจริงนะครับ ก็จะมีสวิตช์ทั้งหมด สี่ ตัวนะครับผม ประกอบด้วยสวิตช์ ปรับขึ้น หลักหลักนี้ครับผม หลักหน่วย สวิตช์ปรับขึ้นหลักสิบ สวิตช์ปรับขึ้น เอส ร้อย สวิตช์ปรับขึ้น เอส หนึ่งพัน ครับผม